เดี๋ยวตอนช่วงท้ายในเราจะกราบอาราธนาพระมหาเถระเนี่ย สองรูปนะจ๊ะ มาเล่าเรื่องพระเดชคุณหลวงปู่ให้ฟัง นี่เนาะ เพราะว่าท่านได้ ได้อยู่ในยุคที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตรงนั้นน่ะสำคัญมากๆทีเดียวจ้ะ อย่างครูไม่ใหญ่นี่ยังห่าง เป็นแค่หลานศิษย์ ของท่านลูกศิษย์เลย ในระดับ ก็ชั้นชิดเลย ที่อุปถากท่านอยู่ งี้เนาะ แล้วก็มีอยู่ องค์หนึ่งคือพระเดชคุณพระราชปริยสุทธี หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี อีกองค์ก็พระเดชคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม
แม้ผ่านกาลเวลานานนับศตวรรษ แต่ชื่อเสียงและอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกาย ที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อค้นคว้ากลับคืนมาให้ชาวโลกนั้น ยังคงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน ทั้งภายในและต่างประเทศ ทำให้วัดปากน้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดม เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี หนึ่งในพระมหาเถระผู้ทรงคุณูปการอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา ได้เมตตาเล่าถึงช่วงชีวิตที่ได้พำนักอยู่ที่วัดปากน้ำเพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยในสมัยนั้น ได้มีโอกาสพบเห็นข้อวัดปฏิบัติอันงดงามของหลวงปู่วัดปากน้ำและเรื่องราวอานุภาพของวิชาธรรมกายที่ประสบด้วยตนเอง
สมัยนั้นวัดปากน้ำหลวงปู่ท่านสร้างโรงเรียน พระปริยัติธรรมขึ้นมาหลังหนึ่งสามชั้น ก็เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดธนบุรี หลวงปู่นี่ท่านตั้งใจจะจะส่งเสริมให้พระเณรได้เรียน ฝ่ายปริยัติ และฝ่ายปฏิบัติคือหลวงพ่อจะสอนเอง ท่านตั้งโรงเรียนอย่างนั้น แต่ปีนั้นผมไปอยู่ที่นั่นเป็นปีแรกที่หลวงพ่อเปิดสำนักเรียน เปิดโรงเรียน ผมได้ชื่อว่าเป็นนักเรียนรุ่นแรก ของวัดปากน้ำได้ศึกษาตรงนั้น หลวงพ่อท่านให้กำลังใจดีมากท่านส่งเสริม ยิ่งเป็นสามเณรเล็กๆนี่หลวงพ่อให้ความเมตตาเป็นพิเศษนะ เริ่มจากการฉันข้าว หลวงพ่อก็จะจัดที่นั่งสามเณรเล็กๆให้นั่งใกล้ๆท่าน และท่านจะคอยดูอาหาร ที่อะไรที่จากท่านมีเยอะงั้นท่านก็คอยส่งให้สามเณรวงโน้นวงนี้เนี่ยนี่หลวงพ่อท่านมีเมตตาอย่างนี้ และท่านก็สนับสนุนสามเณร ตั้งใจศึกษาเราเรียนคนไหนที่เรียนสอบ ปริญญาสามประโยคได้ แล้วหลวงพ่อก็จะจัดที่ฉันให้ต่างหากเป็นพิเศษ สามเณรปริญญาต้องฉันตรงนี้ และสามเณรและพระที่ปฏิบัติทำได้ ได้ดวงได้วิชาธรรมกายเนี่ยนะท่านก็จะจัดให้นั่งอีกต่างหาก ที่ท่านให้เกียรติอย่างนี้ ทำให้พระเณรตั้งใจเรียนกันดีมาก รุ่นผมไปอยู่นั้นผมจำได้ว่า สามเณรรุ่นผมนี่มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองค์ ปีนั้นเยอะมาก แต่ว่าเยอะจนไม่มีที่จะอยู่ ต้องอาศัยอยู่ตรงโน้นตรงนี้ตามกุฏิพระตามที่ ได้พอนอนได้ เนี่ยพอนอนได้เราก็ตั้งใจเรียนกัน หลวงพ่อท่านเมตตาอย่างนี้ และอาหารท่านก็บอกท่านฉันให้เต็มที่ ซึ่งไม่เหมือนที่อื่นๆที่อื่นๆไม่ได้บอกให้ฉันพอประมาณอะไรเงี้ยนะเป็นวัดสำนักปฏิบัติ แต่วัดปะน้ำหลวงพ่อบอกฉันให้เต็มที่ และอาหารเรามีพอฉัน แล้วก็เรื่องการบิณฑบาตหลวงพ่อก็มันบอกว่าไม่ต้องไปบิณนั้นบิณฑบาตน่ะถือว่าหลวงพ่อนิมนต์ประจำไว้แล้ว สงสารวัดอื่นเขา เรามีฉันแล้วเราก็ฉันของเรานี่ ฉะนั้นการเรียนจึงมีผลดีมากวัดปะนามนี่ พระเณรแข่งกันเรียนนั่นนะครับ พวกผมก็แข่งกันเรียน ดีใจว่าเราได้ที่เรียนได้ที่พัก แต่วันธรรมดานี่จะไปทำวัดที่โบสถ์ ตอนเย็นนั้นเดินผ่านกุฏิหลวงพ่อ เราก็จะได้ยินเสียงเทป เสียงเทปที่หลวงพ่ออธิบายวิชาธรรมกายนั่นนะ ที่ผมจำได้แม่นๆก็คือว่า หยุดในหยุดในหยุดหยุดในหยุดอะไรเงี้ยกลางของกลางกลางของกลางเรื่อยไปเนี่ยหลวงพ่อจะพูดอย่างนี้ประจำ แต่ผมก็หาทางไปทำงาน อยากให้หลวงพ่อรัก เพราะเราไม่มีที่พึ่ง อยากให้หลวงพ่อท่านรักเมตตาเรา ผมก็ไปทำงานตรงนั้นตรงที่หลวงพ่อรับแขกกันนะ ไปช่วยเก็บกระโถนเทบ้างทำกวาดบ้าง ได้เก็บดอกมะลิ ผมก็ทำหน้าที่เก็บดอกไม้ที่เขาไปถวายหลวงพ่อ มาตากแดดให้แห้ง แล้วก็บดให้ละเอียด เพราะว่าดอกมะลินี่หลวงพ่อจะต้องนำมา เป็นเกสรผสมพระนะ ท่านสร้างพระของขวัญขึ้นมา นี่คือหน้าที่ผมดอกมะลิ เพื่อนผมไม่มีหน้าที่เก็บผม หลวงพ่อปลงผมทุกๆเดือนเนี่ยจะต้อง มีหนังสือพิมพ์รองปูพื้นไว้ จะเก็บเส้นผมหลวงพ่อทุกเส้น จะเก็บไว้ แล้วมาผสมกับพระของขวัญ เนี่ยเรามีหน้าที่ไงมันอยู่อย่างสนุก แล้วหลวงพ่อท่านเอาใจใส่นะท่านเดินตรวจ ถึงกลางคืนเนี่ย ท่านจะเดินตรวจพระเณรอยู่กันยังไง จะทุ่มสองทุ่มหลวงพ่อจะเดินตรวจเราไม่ค่อยรู้หรอก เพราะหลวงพ่อจะไปเงียบๆเช้ามืดก็เหมือนกัน ตีห้าเนี่ยหลวงพ่อจะออกตรวจ ตรวจวัดดูพวกพระดูเณร มีวันหนึ่งผมนั่งท่องหนังสืออยู่ที่ เสาไฟฟ้าหน้ากุฏิ หลวงพ่อเดินมาแล้วก็ถามว่าเณร เณรอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมก็ชี้ว่าอยู่ที่โรงงานนั่นก็รับ โรงงานที่เขาสร้างพวกนายช่างเขาสร้างไว้ไง เป็นที่ทำงานของมนุษยชาติที่มาสร้าง โรงเรียนอ่ะ แต่นี่ยังไม่เสร็จ ท่านก็ถามไม่มีที่อยู่เหรอมีตรงนั้นเหรอครับ ท่านก็นิ่งนะแล้วท่านก็ไม่พูดอะไร อยู่ต่อมาไม่กี่วันนะ หลวงพ่อสั่งให้สร้างกุฏิ ให้เณรอยู่ เป็นกุฏิ สองชั้นสองแถว เดี๋ยวมุงแฝกนะเราทำกันแบบอยู่ได้อะ มุงแฝก ไม้กับลูกลวกไม้นี่แทบไม่ต้องไม่ต้องใส่กันตรงนั้น ใส่ชั้นเดียวคอได้อยู่ เราได้ดีใจเออได้อยู่กุฏิสบายสามเณรอยู่ห้องละสององค์สององค์ นี่แสดงว่าหลวงพ่อท่านมีเมตตาสูงมาก ท่านอนุเคราะห์ทั้งอาหารทั้งที่อยู่ ให้เรามาตลอด นี่แหละหลวงพ่อท่านมีเมตตาอย่างนี้นะ แต่ท่านก็เคยพูดหลวงพ่อท่านก็พูด ว่าตั้งใจเรียนกันนะ อยู่นี่ต้องเรียนไม่เรียนไม่ได้ เรียนอย่างใดอย่างหนึ่งจะเรียน ปริยัติก็ได้เรียนปฏิบัติก็ได้แต่ใครเรียนทั้งสองอย่างเลยยิ่งดีท่านว่าอย่างนี้ และท่านก็ให้กำลังใจถึงวันเปิดสำนักเรียนเนี่ยหลวงพ่อจะขึ้นไปเป็นประธาน ท่านจะให้โอวาท พูดเรื่องการศึกษาเนี่ย ท่านว่าการศึกษาสร้างคนให้เป็นคนท่านว่าอย่างนั้น เราต้องตั้งใจเรียนที่สร้างฐานะตัวเราให้ดีขึ้น ต้องเรียน หลักศาสนาเรามีอย่างนี้เรียนปริยัติปฏิบัติปฏิเวทท่านว่าอย่างนั้น แล้วแต่บุญวาสนาคนไหนจะเรียนได้อย่างไรก็ได้แต่บุญวาสนาแต่ต้องเรียนท่านว่าอย่างนี้ นี่คือโอวาทของหลวงพ่อ ท่านให้โอกาสกับเราอย่างนี้นะครับ
คำสักล้านคำ คงไม่อาจแทนความรู้สึกเคารพบูชาในดวงใจได้หมดสิ้น ด้วยปฏิปทาและการดำเนินชีวิตของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ยอดมหาปูชนียาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ยังเป็นต้นแบบต้นบุญให้นักสร้างบารมีรุ่นหลังได้ประพฤติปฏิบัติ ที่จะน้อมนำเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงามตลอดไป เรื่องราวอานุภาพของวิชาธรรมกายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผู้แขวนพระของขวัญได้ประสบพบมานั้นล้วนน่าอัศจรรย์ สมดังคำล่ำลือว่าแขวนพระของขวัญแล้วคลาดแคล้วจากอันตรายทั้งปวง หรือแม้แต่โจรที่เข้ามาปล้นชิงทรัพย์ยังกลับใจไม่ปล้น ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมานี้พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ได้เมตตาถ่ายทอดจากสิ่งที่ผู้ประสบเหตุการณ์จริงนำมาเล่าให้ท่านฟัง
เหมือนทหารที่ไปรบที่ เกาหลี เอาไปแล้วแคล้วคลาดหมดทุกอย่าง ก็กลับมาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า พระหลวงพ่อดีทุกอย่าง ป้องกันสรรพอันตรายภัยพิบัติได้ หลานชายของอาจารย์พระครูปัญญาภิรัตน์เป็นทหารเกณฑ์ ไปที่เขาค้อสมัยนั้นเนี่ยพวกสีชมพู ก็ เข้าไปที่พักก็ปลดแขวนพระพระออก แขวนไว้ นี่ก็พอเกิดเรื่องขึ้นมาคว้าพระไม่ทัน ถึงคราวจะตาย ก็ไปโดนลูกปืน พระไม่ได้เอาไป แต่ทุกครั้งที่เอาพระไปก็แคล้วคลาด แต่คราวนั้นรีบกระทันหันหรือจะเป็นเหตุให้ถึงที่ตายก็ไม่รู้ ก็ลืมเอาสร้อยแขวนคอไป พระรุ่นหนึ่ง เล่าอานุภาพคนที่นับถือจริงๆนะหายแล้วกลับมาได้เช่นไปพวกเดินเรือ ทอทอเรือไปหรือเรือ ปล่อยจากเรือโยงแล้ว เขาจะยันอะไรต่ออะไรพระตกน้ำ ก็จุดธูปบอก ด้วยความเลื่อมใสจริงๆปรากฏว่าพระมาอยู่บนหิ้งพระแล้วหลวงพ่อท่านเคยพูดไว้นะว่า พระของท่านเนี่ยถ้าไปขายแล้ว ไม่เจริญ แต่ถ้าไม่ขายนี่ไม่อดไม่หมดไม่จนหลวงพ่อท่าน <laughs> ท่านพูดกับคนให้ รักษาไว้ดีนะ และใครทำหายแล้วหรือไปขายแล้วมาขอใหม่หลวงพ่อไม่ให้ หลวงพ่อท่านจำได้ว่าคนนี้เคยมารับไปแล้ว แต่ขอฝาก เอาไปฝากก็ไม่ได้ ก็เรื่องคงมีเยอะนะแต่ว่า ก็ บารมีของพระบางที กระทั่งโจรมันยังกลับใจนะเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาแขวนเขาไปสองคนผัวเมียนะแล้วก็ ไอ้โจรมันปล้นนะ แล้วก็มันจะเอาทองทองหยองในตัวเนี่ย แต่ว่าบังเอิญเขาคนนั้นเมียนะแขวนพระหลวงพ่อ ก็ก็ก็จะกระตุกสร้อยพอเห็นพระหลวงพ่อมันปล่อยเลยแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยไปเลย แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ ให้ในสิ่งที่ถูกต้อง อนุโมทนาสาธุด้วย เพราะการ สร้างพระนี้ จะสำเร็จได้ ก็เพราะว่า ท่านธัมมชโยหรือเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ ได้สร้างตัวให้สำเร็จในด้านคุณธรรม ในด้านจิตใจก่อน เพราะนั้นเมื่อจิตใจของท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์ ได้ ใสสะอาดบริสุทธิ์ ที่เรียกว่ามีธรรมะภายในใจ แต่ที่แสดงให้เห็นถึงการสร้างวัตถุ คือรูปเหมือนของหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วยทองคำนี้ ถ้าเป็นธรรมดาคนทั่วๆไปก็อาจจะเรียกว่ายาก หรือว่านานปีอาจจะสร้างให้สำเร็จได้ แต่นี่ท่านมีภูมิธรรมภายในใจ จึงสามารถ เป็นแก้วสารพัดนึกให้สำเร็จสมความปรารถนา ที่จะบูชาพระคุณของอุปัชฌาย์ก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ที่สร้างมหาเจดีย์ มหารัชมังคลาจารย์นี้ แล้วท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์นั้น ก็เป็นสัทธิวิหาริก การทำอย่างนี้นอกจากร่วมสร้างบุญ เสริมบารมีแล้ว ยังเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาธรรม ต่อต้นธาตุต้นธรรมก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนี และกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ในฐานะเป็นพระอุปัชฌาย์ แต่จะอย่างไรก็ตามการทำนี้ที่สำเร็จ เรียกว่าจะสำเร็จ หรือว่าสำเร็จไปแล้วก็ตาม ก็เรียกได้ว่าท่านมีภูมิธรรม สมควรแก่การที่จะสร้าง หล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อวัดปากน้ำด้วยทองคำทั้งองค์ ซึ่งใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากแต่ท่านก็สามารถ ทำให้สำเร็จสมความประสงค์ ในเจตนารมณ์ที่ท่านตั้งใจไว้ นั่นจึงขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง กับ การหล่อ รูปเหมือนของหลวงพ่อวัดปากน้ำ บางคนอาจจะคิดว่า ไม่เห็นจะจำเป็นอะไร นั่นก็เป็นเรื่องของคนที่จะคิด แต่ว่าบางคนนั้นเห็นว่าเป็นเรื่องของการกตัญญูกตเวทิตาธรรม ก็น่ายกย่องสรรเสริญ ในการในความคิดในการกระทำของท่านเจ้าคุณราชภาวนาวิสุทธิ์เพราะฉะนั้นผมจึงเห็นด้วยและขออนุโมทนาบุญ ในคราวครั้งนี้ตามกำลังศรัทธาเพียงเล็กน้อยคือร่วมบริจาคทองคำหนึ่งบาท และท่านพระครูพิพัฒน์รังสรรค์ เจ้าวาดวัดท่าจัดเจ้าคณะตำบลหัวโพก็ได้ร่วม หล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อในคราวครั้งนี้ด้วย ตามกำลังศรัทธาก็คือจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ขออนุโมทนาสาธุ
ด้วยบารมีธรรมอันประมาณมิได้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านจึงเป็นต้นแบบนักสร้างบารมีที่ควรยกย่อง และถือเป็นแบบแผนแห่งการประพฤติดีปฏิบัติชอบ การที่เหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ร่วมกันบูชาคุณและสรรเสริญคุณท่าน ด้วยการหล่อรูปเหมือนทองคำ ถือเป็นการบูชาบุคคลที่ควรบูชา ย่อมเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างสูงสุด และเป็นความประเสริฐอันจะยังความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้กระทำการบูชานั้นตลอดไป